นึ่งสองสาม
มื้อนี้เราสิมาอัปเดต เอ่อ ต้นกล้าที่เรา ตกกล้าไว้ครับ มื้อนี้ครบ สิบสี่ มื้อแล้วครับ สองสัปดาห์นะครับ อ่า มาเบิ่งทีละอันนะครับ อันนี้คือ กล้าเขากอคอยี่สิบสี่หรือสกลนครเจ็ดสองครับ อันนี้บ้านไว้ห่างๆครับ จักสีดำจักสีเอาเลยดอกนี่ ต่อมาเป็น ข้าวเหนียวดำ อาซิตะครับนี่
อุ๊ย อยากลองกิน
เงากระโมเลยครับนี่กำลังครับ อืมกำลังเป็นกี เกิดดีอยู่ครับ อันนี้ก็สี่ขีดครับ แต่ละแปลงสี่ขีด ต่อมาเป็น ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับ อืม ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ หอมหอม เรื่องต้นกล้ากับหอมเลย แปลงต่อมาเป็น เอ่อ ข้าวเจ้าหอมอรวีครับ อรวี อรวีแม่นอันนี้อรวีหรืออันนี้ขาววิสุทธิ์โอ้สลับกัน อืม ใช่ นี่เป็น นี่เป็นข้าวเจ้าหอมเวสสันตละ อ่า เวสสันตละ อันนี้ว่านทั้งว่านทั้งบางไว้เป็นกีบดีนะครับ เขาต้องค้างน้ำไว้นะครับนี่ ค้างน้ำไว้บ่ให้หญ้าแซง ต้นกล้าเขาจะสิลกง่ายเออผมว่า อย่างต่อมาเป็น ข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีนี่อันนี้เป็นข้าวเจ้า ครับ เอาสีดำ นี่
เป็น สีดำ
ครับเขาจะลกไปถอนไอ้ล่อถอนไปดำนะครับแบบนี้ ประมาณ สองสัปดาห์ นี่มาเบิ่งแปลงง่ายของเราครับ ถอนแปลงง่าย อันนี้เป็นแปลงกล้าเขาของน่านหาเก้าเบอร์สิบแปดครับ อืม เป็นเขาจากแปลงของเฮาปีที่แล้วครับอืมต้องเก็บ เขาเก็บพันธุ์ไว้ครับแล้วก็มาเพาะมาเพาะต่อ ให้เขาปรับตัวตามสภาพดินของพื้นที่เฮานะครับ อืม กำลังแตก ได้สี่ใบแล้วครับนี่สี่ใบแล้วเด้ สองสัปดาห์ได้สี่ใบแล้ว หนึ่งสองสามสี่นี่ อืมต้นนี่ว่าได้สามสี่ใบแล้วนี่ สี่ใบห้าใบก็มาแล้ว อืมเป็นตะกีบง่ายดีอยู่นี่ อืม เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับแปลงกาแปลงสุดท้าย อืมเง่าดี กล้าพันนี่ อันนี้คือ พันกล้ากล้าเขา เอ่อข้าวเหนียวหอมกุสุมาครับ ข้าวเหนียวหอมกุสุมานี่ก็แปลงง่ายกันครับนี่ เอ่อกว้างสิบเมตรยาวประมาณยี่สิบเมตรครับ ตกไว้ประมาณแปดกิโลครับ แปดกิโลแปดเก้ากิโล เดี๋ยวต้องหาจังหวะ ดำอาทิตย์ทยอยดำนะครับ ไถหุดไปเรียบร้อยแล้ว อ่าประมาณสามไร่ ครับผมเดี๋ยวเข้ามาอัปเดตตอนเข้าโลกาดำนะครับ